นี่
อาจารย์เนี่ยอาจารย์โชว์อะไรผมนี่
นี่ไงโดนระเบิดนี่
โดนระเบิดเหรอโอ้
สะเก็ดระเบิดขนาดนี้เข้ามาปากในนี้
ปากเลยเหรอ
ปากในนี้
ระเบิดอะไรอาจารย์
น่าจะแสวงเครื่อง
อาจารย์
เขาไล่แล้ววิ่งหนีดิ
อยู่ทำไมอ่ะ
อ่า
อยู่เขาก็จับดิ
ใช่แต่นี่ก็เรื่องอะไรก็ไปหมอบอยู่
อ่าฮะ
หลังบ้านร้านทองร้านหนึ่งเขาคุยกันแล้วกองพล93ไอ้พวกโกมินตัง
กองพล 93 ก๊กมินตังครับเอาปะทะกับ
ไอ้พวกเนี้เขาไม่ถูกกันเพราะว่าอะไรกองพล93เนี่ยพวกที่ระวังป้องกันชายแดน
ชาติพันธุ์ วันนี้ผมเดินทางมาถึง บ้านนายพลเสือดำเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมอยู่กับแรมโบ้เมืองไทยซึ่งมีชื่อว่าอาจารย์โต นะฮะทหารพรานยอดชายหรือว่านายพลเสือดำอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โหเห็นร่างกายแล้วบึกบึนแหละนะสมพอกับได้รับฉายาว่าแรมโบ้ของเมืองไทยโอ้โห
นี่
อาจารย์เนี่ยอาจารย์โชว์อะไรผมนี่
นี่ไงโดนระเบิดนี่
โดนระเบิดเหรอ
เนี่ยตรงกลางเห็นไหม
ตรงกลาง
ตรงกลางหน้าอกอ่ะ
หน้าอกเลย
ไอ้แม่ง16 2ชั้นเนี่ย
ครับ
ทะลุเข้าไป เรา
โอ้
สะเก็ดระเบิดขนาดนี้เข้ามาปากในนี้
ปากเลยเหรอ
ปากในนี้
ระเบิดอะไรอาจารย์
น่าจะแสวงเครื่อง
อาจารย์จะไปเดินเหยียบอ่ะ
แม่ลูกน้อง
อ๋อลูกน้องตอนนั้นภารกิจอาจารย์อะไรครับ
ภารกิจยึดไอ้เข้ายึดไอ้โรงงานยาเสพติดที่ บ้านเพื่อนบ้าน
อ๋อบางบ้านพูดชื่อประเทศได้ไหมครับ
น่าจะได้ประเทศพม่านี่แหละ
พม่านั่นแหละก็คืออยู่ฝั่งในส่วนของรัฐสานเนาะรัฐฉาน
แถวนี้ก็น่าจะเป็น เมืองยอน
เมืองยอนไปแล้ว อ๋อเมืองยอนก็เป็นเมืองที่ ตอนนี้เมืองยอนส่วนใหญ่ว้าแดงวางกำลังอยู่นะ
ก็นี่ก็เล่นกับว้าแดงนี่แหละ
อ๋อเล่นกับว้าแดง
คุณสาตอนนี้ไม่ค่อยมีกำลังละค
คุรับ
ณสาแล้วก็จะเป็นว้าแดงละ
อ๋ออาจารย์ขออนุญาตแรกเริ่มเดิมทีเป็นมายังไงถึงได้ไปเป็นทหารพรานอาจารย์
<laughs> ไม่ได้มาสมัครเข้ามาหรอกเรื่องทั้งเรื่องเนี่ยเขาต้องการคนที่ใช้ภาษา
มาลอก ครับ
แล้วก็ อาจจะบางส่วนเนี่ยอาจจะเขาต้องการคนที่ ไม่มีภาระ
ครับ
ทั้งบ้าน
ครับ
แล้วก็ อย่างหนึ่งก็คือว่า คนที่เคยใช้อาวุธมาแล้วไง สมัยนั้นนะผมอายุ15ตอนนี้ผมใช้อาวุธแล้ว
ครับ
เรื่องวัวเรื่องควายมีคาบินอยู่กระบอกหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็คือฝึกกันต่อสู้ก็ฝ่ายคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
อ๋อคือผ่านมาจากการอยู่ในคอมมิวนิสต์มาก่อน
ใช่เคยเป็นสมาชิกมาก่อน
ครับ หลังจากนั้นเขาก็มาเคว้นหาตัว
ก็ แล้วสลับระดับผู้หลักผู้ใหญ่เขามาที่วัดเขามาเจอ
อ๋อหมายถึงว่าตอนนั้นอาจารย์เป็นเด็กวัดอยู่
ใช่
อยู่ที่วัดอะไรครับ
วัดหวังวิเวกการามนี่แหละ
วัดวังวิเวกกะลำอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
กาญจนบุรีอำเภอสังขะ
สังขะ
ไม่ใช่สังขะสุรินทร์นะสังขะกัน
อ่าสังขละบุรีกาญจนบุรีครับ
สังขะสุรินทร์มันก็ไปบ่อยเหมือนกัน
อ๋อฮะ
สมัยสงครามระหว่างไทยกับเขมรเนี่ย
ครับ อ๋อพอเขามาหาตัวไปเป็นอะไรนะตอนนั้น
น่าจะไป ตอนนั้นต้องไปอบรมที่ค่ายรบพิเศษที่ 9แล้วก็หลังจากจบแล้วก็มาเป็นลูกศิษย์ที่ค่ายประตูผาเนี่ย 2-3 เดือนเพื่อ
ครับ ครับ
ฝึกให้ ไปดำรงชีพ คนเดียวเนี่ย การต่อสู้แบบอาวุธศึกษาและอะไรต่างๆเราก็เรียนจาก ค่ายรบพิเศษที่9แล้ว แล้วก็มาเนี่ยค่ายรบพิเศษที่3ที่ค่ายประตูผาเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ก็มาเรียนรู้เรื่อง อะไรต่างๆเนี่ยเรื่องว่าเราดำรงชีพยังไง เราทำตัวยังไงอะไรเนี่ย
อ่าฮะ อยู่ยังไงกับคนเดียวให้รอด
แล้วก็มาเรียกชื่อที่เราตั้งขึ้นมาสมมุติขึ้นมาก็คือไม่ใช่ยอดชาย
อ๋อนำเรียกขานก่อน ครับตอนนั้นเขาเรียกอาจารย์ว่าอะไรครับ
ตอนนั้นเขาไม่ได้เรียกเขาให้เราตั้งชื่อตัวเอง
ครับ
ชื่อว่ามองโซ
มองโซ อ๋อนี่ใช่ไหมเด็กชายมองโซอายุ15 ปีนี่
ใช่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 มองโซเนี่ย
โอ้โห อ่า
ก็เลย ก็หัวหน้าเขาก็ถามว่า ทั้งฝรั่งทั้งไทยเนี่ยก็บอกทำไมต้องชื่อมองโซล่ะคนพม่าเนี่ยขึ้นต้นก็คือว่ามอง
ครับ มองแปลว่านาย
นายใช่
นายอ่า
แล้วก็นายมองโซเนี่ยแหละประมาณเนี่ยนายโซเนี่ยประมาณเนี้ยไงถ้าแปลภาษาไทยเนี่ยนะ
ครับ
ก็เลยมันจำง่ายมองโซ
อือฮึ
อาชีพล่ะอาชีพก็หาบสับปะรดขาย
หาสับปะรดขาย
อาชีพนี่แต่แรกก็คิดไม่ออก
ครับ
มีนายดาบไปคนหนึ่ง <laughs> ตังแลกำลังเกิดเลยบอกเชียงรายเนี่ยแล้วก็ทำไง อยู่บ้านเคยหาบก้า หาบน้ำไหมบอกเคย
อือฮึ
ก็เลยรับจ้างหาบก้าที่เขาดำนาก็สมัยโบราณนั้นเราดำใช้มือดำกันเนี่ย
ครับ
ก็เลย เรามีกำลังแบบนี้ไง ก็เลยก็ว่าหาบสับปะรดขายดีกว่ามีนายดาบอยู่คนหนึ่ง
หาบสับปะรดขาย
สับปะรดขาย
ขายฝั่งไทยหรือว่าฝั่งไหนครับ
ก็ฝั่งไทยเนี่ยในบ้านหินแตกเนี่ย
ฝั่งไทยก่อน ที่บ้านหินแตกเลย
มันไม่ง่าย
ไม่ง่ายเลย
มันง่ายก่อนจะเข้าบ้านหินแตกเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่า หลังจากเราเรียนจบในเนี้ยแสดงละครอะไรเจ็บถึงนั่นเราก็ต้องแสดงละคร ให้ชาวบ้านก็รู้ว่า ไอ้ละครฉากนี้เราที่เราเรียนจากนี้เนี่ย เราต้องปลอมตัวเป็นคนพม่า
ครับ
ต้องผ่านด่านใน
ตชด
ไม่ด่านศุลกากรนี่
อ๋อ
ที่ สะพานไม่สาย
ครับ
ยังหลอก พวกลุงๆก็เลยว่า ผมเป็นคนพม่าครับโดนตำรวจจับมาจากเมืองไทย
อือฮึ
แล้วเขาจะส่งผมไปประเทศพม่า
ครับ
แล้วบ้านอยู่ไหนบอกอยู่เมืองเชียงตงเมืองแม่งรู้อยู่ไหน
ทีนี้ได้โอกาสแล้วได้โอกาสข้ามไปแล้ว
เฮ้ยความจริงหลอกทุกคำนะ
หลอกมาเลย
ทุกอย่างมันไม่จริงสักอย่าง
<laughs> ศรีธนญชัยเนี่ย ศรีถนนชัย
มันไม่เป็นจริงสักเรื่องเลยนะ
ไม่ใช่เรื่องจริงเลย
ไม่ใช่
หลอกเขาให้ทำไงก็ได้คือให้เราข้ามไปได้นะก็เหมือนผมหลอกเขาแหละ
เขาบอกไอ้คนทางไอ้ชิงจงรัชชูเนี่ยมันต้องขาวใช่ไหมทำไมเราสมมติอ่ะ
ครับ อ่า
อ๋อพ่อเป็นคนพม่า เชื้อสายอินเดีย
อ่าฮะ
อืม
หลอกเขาอย่างนี้อีก
ใช่แล้วแม่คนพม่าจริงๆ
ครับ
แล้วแม่อยู่ที่ไหนนึกได้อยู่มันตะเลครับ
มันเดเล
อืม
ย่างกุ้งมันเดเลนิปิดอร์นู่นน่ะเนาะ
คนพม่าจริงๆไงมันตะเลเนี่ย
อ๋อ ครับ
ความจริงเนี่ยประเทศพม่าเนี่ย เมือง ยังกุ้งเนี่ยที่เราคิดว่ายังกุ้งเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อจริงๆชื่อยังโกง
ย่างกง
อืม
ภาษาเขาย่างกงแต่เขาเอิ้นย่างกุ้ง
ยังโกง เหมือนกับเราเรียกชือตะกงเนี่ยชือตะกงใช่ไหม
ชเวตะกอง
แต่ของจริงเนี่ยชือตะกงชือตะกงหมายถึงเจดีย์ทองทั้งหมด
ครับ อ่ะฮะ ครับ
ก็เลยบอกว่าแม่อยู่ทางมันตะเล
อ๋อ
พ่อคนทางนี้ชื่อสายอินเดีย
ครับ
ก็เลยบอกมันก็พอเขาก็พอเชื่อว่ามันก็ดำๆนะ
อ่ะฮะ
ถ้าเป็นพ่อเป็นลาวเป็นไงโดนฆ่าทิ้งตั้งแต่บันดาล
โดนฆ่าเลย แต่ชีวิตจริงอาจารย์นี่ก็เป็นสายฝั่งมอญฝั่งอะไรอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่แต่แม่ผมเป็นเชื้อสายอังกฤษเนี่ย
อังกฤษ
ขาวจั๊วเลยนะ
ขาวจั๊วะเลยโอ้โหแม่อาจารย์โตเป็นอังกฤษนะ
แต่พ่อเนี่ยครูดอนเนี่ยเป็นคนอีสาน
อ๋อ
ก็เลยหน้าลาวเกิดมาอย่างเงี้ยนะ
หน้าลาวหน่อย
ไม่ลาวอะ
สำเนียงการพูด
ลาวเลย
ลาวเลยสำเนียงอาจารย์พูดก็จะติดไปทางพม่านั่นแหละเนาะทางมอญ
มอญใช่ มอญ
เนอเนอนะ
ก็ผมอยู่เขมรมันพูดภาษาเขมรคล่องไง
พูดได้ด้วยสีบายสีบาย
เสว่าหบใบไง หบใบเฮ้ย
อ๋อโหเว้ยบัตร
ปืนออกปืน
อ๋อคุณอ่ะอาจารย์ทีนี้หลังจากไปหลอกไอ้ด่านอะไรแล้วไปทำงานอยู่ใน พม่าไปทำอะไรบ้างแต่ละวันของอาจารย์เนี่ย
ไม่ได้ไปไปนอนอยู่ฝั่งนั้นคืนหนึ่ง
ไม่ได้ไป คืนหนึ่ง
แล้วตื่นเช้าก็นัดกับพวกพ่อตำรวจแล้ว
อ่ะฮะ
ก็นัดว่าเราจะข้ามมาฝั่งนี้
ครับ
แต่เนี้ยมันจะมีเสื้อผ้าห่อหนึ่ง แล้วก็จะมีตังค์อยู่600 บาทสมัยนั้นก็เลยข้ามมาทำลำน้ำสาย
ครับ อือฮึ
แต่นี่ก็พ่อตำรวจก็หล่ออยู่ บอกเฮ้ยคนพม่าเข้าเมืองก็ไล่วิ่ง
อ๋อ
กัน
ไล่เราก็วิ่งตามเขาไป
เนี่ยเขาไล่แล้ววิ่งหนีดิ
อยู่ทำไมอ่ะอยู่เขาก็จับดิ
ใช่แต่นี่ก็เรื่องอะไรก็ไปหมอบอยู่
<laughs> อ่ะฮะ
หลังบ้านร้านทองร้านหนึ่งเขาคุยกันแล้วผู้ใหญ่ก็คุยกันแล้ว
ครับ
ก็หมอบเนี่ยตำรวจก็วิ่งหนีแม่งไงเด็กคนนี้มันวิ่งเร็วมันไปไหนผมจึงก็เจอกันแล้วล่ะ อันนี้เขาเรียกว่าละครฉาก
อ๋อคือรู้กันอยู่ รู้กัน
แล้วก็ ก็ไม่ใกล้นะบ้านพาแตกไกล อำเภอแม่สายมันก็ไม่ไกลก็เดินไปหลายกิโลเหมือนกัน
เดินเท้าเอาเมื่อก่อน
ใช่รองเท้าแตะนี่เราโอ้โหแม่งเจ็บเท้าเนี่ย
โอ้โหจะเหลือ ขาแตก
แต่ แบบนี้เลย
เนาะอาจารย์นี่ขาแตกงี้เลยอาจารย์เนาะ
แล้วก็เดินเข้าไปที่วัด แล้วก็เขาก็ฝากที่วัดไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็เลยไปอยู่ในวัดเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ออกมาอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่อำเภอแม่สายเนี่ยแหละบ้านในถ้ำป่า
ครับ
ก็ไอ้ที่อะไรอ่ะ ไอ้ถ้ำหลวงถ้ำลุไอ้ที่กำลังดังอ่ะ
ขุนน้ำนางนอนบ่
ท่นั้นแหละหมู่บ้านนั้นแหละตอนนั้นมันก็ถ้ำเนี่ยยังไม่มี ก็เลยไปอยู่นั่นสัก2 วัน 3 วันเนี่ย ก็ออกมาที่แม่สาย
ครับ
เอ้ยออกมาที่แม่จัน
แม่จัน
แล้วก็ วิธีหวังไว้อะก่อนจะไปเราก็วางแผนว่าจะซื้อหาบตรงนี้
อือฮึ
จะซื้อสับปะรดตรงนี้
อือฮึ
แล้วความสวยของคนเราเนี่ยมันแบบความคิดมันอยู่ข้างหน้าไง
ครับ
ลืมซื้อมีดกับเขียง
อ่าฮะเอาไปในสับปะรดจะปอกขายยังไงล่ะบัดนี้
ก็เลยแม่งก็เลยไม่รู้จะทำยังไง เราเมื่อหลอกแล้วก็เราก็ต้องหลอกไปเลย
หลอกให้ถึงที่สุดนั่นแหละ
ก็เลยไปคุยกับเจ้าเฟอร์ไอ้คนขับรถทั้งสองแถวอ่ะ
ครับ
พูดภาษาพม่าเนี่ยผมลืมมีดกับเขียง
ครับ อ่า
แต่แกก็ไม่รู้เรื่องแกก็ไปเรียกคนแปลภาษาอีกรอบหนึ่ง
ครับ
อ๋อเด็กคนนี้เขาลืมมีดจะลืมเขียงใช่ไหม ก็บอกเออไม่เป็นไรรอได้ก็วิ่งไปซื้อ มีดกับเขียงมา เข้าค่ายเข้าไปที่บ้านหินแตกเนี่ยโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่า อาจารย์เป็นใคร
ไม่มีใครสงสัยเลย
ไม่มี
โอ้โหบ้านหินแตกเนี่ยไม่ใช่เข้าง่ายอาจารย์
เพราะยากเพราะว่า
ยากมาก
คนแปลกหน้าแถวนั้นเจ้าที่บ้านเมืองเราเนี่ยเป็นพวกเขาหมดอะพูดง่ายเราไม่ได้ใส่ร้ายนะ
ครับ ครับ
อันนี้เรื่องจริงมันเล่ากันเมื่อ40 กว่าปีก่อนนะ
เราได้
แต่นี้สาเล็กก็ ขายสับปะรดมันแม่งวันนั้นเฮ้ยไม่รู้เป็นไงขายดีว่ะไม่เหลือสักลูกหนึ่ง ได้ปอกสับปะรดแค่3 ลูกนะที่เหลือก็ซื้อเป็นลูกไปเลย
ครับ ครับ
ก็เลยไปนอนอยู่ที่เล้าไก่เก่า ก็เขาให้อาศัยความจริงกับคนเคยอยู่ เขาเลิกเลี้ยงไก่ไปแล้ว
อ่าฮะ
ก็ไปอยู่นั้น คืนนั้นแบบคิดยังไงปกติแม่งเด็กอยู่ในป่านะ ก็ไม่เคยคิดว่าท้อไม่เคยคิดว่าน้อยใจไม่เคยร้องไห้อะ คืนนั้นแม่งน้ำตาตกเฮ้ยทำไมกูต้องมาลำบากอยู่คนเดียววะ
อ่า เหนื่อยนะอยู่คนเดียว
เออแล้วก็มันว่างว่างเวงไง
ครับ
หนึ่งคิดถึงม้าที่เราเคยเลี้ยงคิดถึงงัวควายที่เราเคยเลี้ยง
อืม